รับฟังทุกท่านวันนี้เป็นวัน ที่ ยี่สิบเก้า ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเก้า ของเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ วันนี้ก็อยากจะพาท่านมาศึกษา ธรรมะสอนของพระพุทธเจ้าวันนี้มาพูดถึง ประเด็นที่พระองค์ทรงตรัสว่าเพราะไม่รู้ตามความเป็นจริง เราพวกเธอทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยว ไปในสังสารวัฏนี้สิ้นกาลยาวนาน วันนี้เรามาศึกษาประเด็นนี้กันทำไมถึง <coughs> เพราะไม่รู้นี่แหละทำให้ได้ท่องเที่ยว <coughs> ไม่รู้อะไรบ้างนะพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าเพราะไม่รู้ อริยสัจสี่ อริยสัจสี่คือไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ ไม่รู้จักหนทางดับไม่เหลือของทุกข์นะ อันนี้แหละเป็นเป็นการท่องเที่ยวที่ ยาวนานนะ ฉะนั้นเราทั้งหลายเราจะเห็นได้ว่าทุกวันนี้ นะเราก็มีเกิดแล้วก็มีตาย นะมีเกิดขึ้นแล้วก็มีตายไป ตายจากโลกนี้แล้วไปเกิดโลกอื่น หรือตายจากโลกอื่นมาเกิดโลกนี้ ก็เพราะว่ามีแรงปรารถนา เมื่อมีความปรารถนาแล้วก็ เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ตนเองปรารถนา หรือไม่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยที่ตนเองปรารถนาก็มีเหมือนกัน อย่างเช่น <coughs> บางคนปรารถนาจะไปเกิดที่เดิมอย่างเงี้ยก็มี หรือ ปรารถนาไปเกิดที่เดิมแล้วไม่ได้เกิดที่เดิมก็มีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเพราะเราไม่รู้นะ อย่างในสมัย พระพุทธเจ้าทรงตรัสเรื่องเทวดาตกสวรรค์นะ คือนางเทพธิดาของท้าวสกะ ตนหนึ่งนะเทวดานี่เรียกว่าเป็นตนนะ ทำไมจึงใช้ศัพท์อย่างนี้ก็ไม่ทราบนะแต่เป็นเรียกว่าเป็นตน ขณะที่ท้าวสกะพาไปเที่ยวที่สวนนันทวัน สวนนันทวันก็คือเป็นสวนที่ท่องเที่ยว สำหรับเทวดา นะเทวดาในชั้นนี้เป็นชั้นกามาวภพนะ เป็นชั้นที่เทวดานั้นเที่ยว ชอบไปเที่ยวตรงนี้ อันนี้ในสวนนี้ก็ จะมี ดอกไม้มีต้นคำฝอยมีอะไรต่างๆที่สวยงามมาก แต่ว่าเทพธิดา ตนหนึ่งเนี่ยไม่พอใจทั้งๆที่ ดอกไม้ทั้งหลายเนี่ยเพียงแค่ ยื่นมือไปดอกไม้ก็จะ ตกมาหามือเองอย่างเงี้ย แต่ว่านางเทพธิดานี้ไม่ได้พอใจกับดอกไม้ที่ที่เกิดขึ้นกับตน ได้ปีนขึ้นไปอยู่บนต้น ต้นคำฝอยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงไม่รู้นะต้นคำฝอยนะ แล้วในที่สุดก็ตกลงมา จากต้นคำฝอย แต่ตกลงมาแล้วไม่ตกอยู่บนสวรรค์กลับตกจากต้นไม้นั้นลงมาถึงโลกมนุษย์ ได้มาเกิดในท้องในครรภ์ของภรรยาเศรษฐี นางมีสติได้ระลึกได้ก็นึกถึงสามีที่อยู่บนสวรรค์ ก็ทำบุญให้ทานพอรู้เดียงสาก็ทำบุญให้ทาน นึกถึงแต่สามี นะก็เลยเรียกว่านางบูชาสามี แต่ว่าในที่สุดเธอก็ต้องแต่งงานต้องมีบุตร นะอยู่ตามสภาวะที่ ของความเป็นมนุษย์ของเศรษฐีนะเขาก็มีสามีมีบุตร ดังสามสี่คนนะ จนอายุได้เก้าสิบปี นางก็หมดอายุไขของความเป็นมนุษย์ ด้วยอานิสงส์แห่งบุญด้วยอานิสงส์แห่งการระลึกถึง สามีเดิมนี่นะ นางก็จึงได้ไปเกิดที่ต้นคำฝอยอีกนะ จนท้าวสกะเห็นก็ถามอ้าวเธอหายไปไหนมาค่อนวัน ค่อนวันค่อนวันก็น่าจะประมาณบ่ายสี่โมงห้าโมงเดี๋ยวนี้แล้วมั้ง นางก็กราบทูลว่าบอกว่าหม่อมฉันตายไปไปเกิดเป็นมนุษย์ ได้มีสามีได้พระโอรสได้บุตรธิดาสามสี่คน แล้วก็ได้ทำบุญให้ทานในความเป็นมนุษย์ มีความปรารถนานึกถึง แต่พระองค์อยู่เสมอ ด้วยผลแห่งทานด้วยผลแห่งคำดีนั้นด้วยการระลึกนั้น หม่อมฉันจึงได้มาเกิดที่เดิมนะ อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าการตายจากโลกนั้น ไปสู่ กลับมาสู่โลกนี้การตายจากโลกนี้ กลับไปสู่โลกอื่นเห็นไหมฮะ นี่เราจะเห็นได้นะในเมื่อ เป็นเรื่องลักษณะอย่างนี้เราก็จะเห็นได้ว่าการมาการไปของเรานั้นไม่เที่ยงนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับ ความพอใจที่จะไปเกิดตรงนั้นอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเทพธิดาตนนี้พอใจที่จะไปเกิดเป็นเทพธิดาตนนี้อีกก็ สั่งสมความดีเพิ่มแล้วก็ได้ไปเกิดที่นี่นะ อันนี้แหละพระองค์ทรงตรัสว่าเพราะเราไม่รู้จักทุกข์ เราและพวกเธอทั้งหลายจึงท่องเที่ยวอยู่ใน สังสารวัฏ คือ หาที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เพราะความรักความพอใจ เมื่อมีความรักมีความพอใจเกิดขึ้นก็จึงสยบมัวเมากับสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจ เมื่อเราสยบมัวเมากับสิ่งที่รักที่พอใจนั่นแหละเป็นเพราะเราไม่รู้จักทุกข์ พระองค์ทรงตรัสว่าอีกเรื่องหนึ่งทรงยกตัวอย่างพราหมณ์แก่ผู้หนึ่ง มีภรรยาผู้หนึ่งเหมือนกันขี้โรค บ้านที่พราหมณ์แก่นั้นอยู่ก็ มีแต่หลังคา ฝาไม่มีนะเพราะด้วยความยากจนเข็ญใจถึงแม้กระนั้นพราหมณ์ผู้นั้นก็ยังรักภรรยาซึ่งเต็มไปด้วยโรค เวลาจะกินอาหารอีกาก็มาแย่งกิน ถึงแม้อย่างนั้นพราหมณ์นั้นก็ยังรักยังมีความผูกพันในบ้านในภรรยานั้น อันนี้คือเหตุคือปัจจัย เมื่อเรามีความรักมีความผูกพันในสิ่งนั้นนั้น ถึงแม้เราไม่อยากเกิดก็จะเกิดนะ ไม่อยากเป็นก็จะเป็นก็เพราะว่าเรามีความรักมีความผูกพัน แต่เมื่อไรก็ตามเราวางเสียซึ่งความรักความผูกพัน ที่มันเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจ ในภพในชาติที่ตนเองอยู่ออกได้เสียแล้วเนี่ย <coughs> มันก็หมด หมดทุกข์หมดที่จะเกิด แต่ที่เรายังไปถึงตรงนั้นไม่ได้เพราะเรายังมีความรักมีความพอใจ เมื่อไรก็ตามเรามีความรักมีความพอใจนั่นคือภพนั่นคือชาตินั่นคือที่เกิดนั่นคือเหตุนั่นคือปัจจัย แห่งทุกขสัจ นะเมื่อเราไม่รู้จักทุกข์ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ไม่รู้จักการ ดับของทุกข์ไม่รู้จักหนทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ แล้วเราจะออกจากทุกข์ได้ยังไง ในลักษณะอย่างนี้แหละ คนบางคนซึ่งไม่ได้เรียน หลักคำสอนพุทธศาสนาที่ชัดเจนเนี่ย เราจะไม่ค่อยพูดถึงเรื่องทุกข์เราบอกต้องมีความสุข แต่ถ้าจริงสุขทุกข์เป็นของคู่กัน ประเด็นของพุทธศาสนามีปรัชญาอยู่ว่าต้องให้เห็นทุกข์ก่อน เมื่อรู้จักทุกข์ รู้จักทุกข์อย่างตามความเป็นจริง แล้วเขาก็จะปล่อยวาง อย่างเช่นทุกข์เพราะรัก ก้นเหวลึกอย่าไปนึกว่า ว่ามันมันไม่ลึกนะ พระองค์ทรงตรัสมีไม่ใช่พระองค์มีคำประพันธ์ ก้นเหวลึกอย่าคะนองทำรองผลัก ตกเหวหินปีนป่ายได้ยากนัก ตกเหวรักกระเสือกกระสนจนวันตาย นะ ระหว่างติดคุกกับระหว่างที่ได้อยู่กับ บุรุษหรือว่านางกุมารีสาวน้อย นะพระองค์ทรงตรัส ถามภิกษุภิกษุระหว่างเธอ นะนอนกอดสาวน้อยกับการกอดกองไฟล่ะ อันไหนเลยจะเลือกเอานะ หมู่ภิกษุหนุ่มก็บอกว่า เลือกที่จะนอนกอดนางสาวน้อย เพราะว่ากอดกองไฟมันร้อนนะ แต่พระพุทธองค์ทรงตรัสว่าเธอจงกอดกองไฟเถิด อย่ากอดนางสาวน้อยนะ มันก็เหมือนติดคุกดีกว่าจะติดรัก นางสาวน้อยนะ เพราะว่าติดคุกนี่อาจจะสิบปียี่สิบปี ก็จะมีโอกาสได้ออก แต่ถ้าติดรักติดนะคุกนางสาวน้อย มันออกไม่ได้ไปตลอดชีวิตหรือจะอาจถึงภพชาติใหม่ต่อไปก็ได้ นะมันยาวนานกว่านะ ติดคุกเพราะรักเนี่ยนะมันมันเป็นทุกข์ที่เราไม่รู้ในอริยสัจ เราก็ทุกข์อยู่แล้วนะทุกข์เพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตายเพราะพลัดพรากจากของรักของชอบใจต้องเกิดขึ้นกับเรา แต่เราก็ยังไปหาสิ่งที่เป็นทุกข์มา ให้เรานั้นสยบมัวเมาออกจากมันไม่ได้ เห็นไหมไม่ว่าหญิงว่าชายเมื่อติดคุกใจนี้แล้วเนี่ย พระองค์ทรงตรัสว่าเชือกผูก ที่เหนียวแน่น คือสามีภรรยาบุตรทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงกิตติยศ นะพระองค์ทรงตรัสว่าเป็นเชือกที่ผูกแน่น แกะออกยาก ดิ้นหลุดก็ยาก แต่เชือกอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นโซ่เป็นตรวนหรือกรงขังเนี่ย สามารถหลุดได้ แต่เชือกคือความรักความพอใจความสยบโมเมานี่ออกยาก <laughs> มันถึงขนาดนั้น แต่เมื่อไรก็ตามเรารู้จักทุกข์ โอ้ยพอแล้วหยุดแล้วที่ จะรักจะปรารถนาใครๆอันนี้แหละมันก็จะละเสียซึ่งเหตุแห่งการเกิด เกิดความรักเกิดความชังเกิดการวนเวียนเกิดแก่เจ็บตาย เพราะถึงยังไง อาตมาว่าหลายโยมหลายท่านหลายคู่ชีวิต ได้แสดงให้เราเห็นในบนสื่อ เช่นสามีภรรยาสามีก็ป่วยภรรยาก็ป่วย ต่างคนต่างก็นอนดูคนป่วยนอนดูคนแก่ นอนดูคนรอความตายเหมือนเหมือนกัน มาเห็นอย่างนี้ก็เลยโอ้หยุดแล้วพอแล้วที่อยากจะเกิดมาเป็นหญิงเป็นชายเกิดเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาเรียกว่าขจัดความอยากก็เท่ากับขจัดความทุกข์ที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นความอยากความทุกข์เนี่ยมันเป็นปฏิจจสมุปปนธรรมเป็นธรรมที่อาศัยกัน เมื่อไม่อยากมันจะเกิดทุกข์ขึ้นมาทันที อยากเกิดก็เป็นทุกข์อยากหิวอาหารอยากเป็นนู่นเป็นนี่อยากมีนั่นมีนี่เป็นทุกข์ขึ้นมา เพราะเมื่ออยากแล้วมันต้องไปเที่ยวแสวงหา อยากมีทรัพย์ก็ต้องทำงานทำการแสวงหา อยากมีสามีภรรยาก็ต้องไปแสวงหา <laughs> อยู่ๆมันจะลอยมาหาไม่ได้มันต้องไปแสวงหา แล้วเมื่อไปแสวงหาเมื่อได้แล้วก็เกิดสยบโมเมาจับอกจับใจนั่นแหละเป็นทุกข์ แต่เมื่อไรก็ตามเราปล่อยวางสิ่งที่มีการแสวงหาและเข้าใจเอ้าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยอย่างนี้ ชีวิตเราไม่มีอะไรยั่งยืนเที่ยงแท้เราอยู่กันพบกันรักกันชอบกันก็ระยะหนึ่ง เดี๋ยวอีกหน่อยเราก็ต้องจากกัน จะจากกันแบบโดยดีหรือจะจากกันโดยแบบจำใจหรือจะจากกันแบบ ต้องเป็นไปตามกาลเวลาในที่สุดก็ต้องจาก เมื่อมองอย่างนี้ก็โอ้รู้จักทุกข์ ทั้งตัวเราและจากทุกข์จากผู้อื่นนะ ก็ไม่สร้างทุกข์ให้เพิ่มเติมกับผู้อื่นแล้วก็ไม่สร้างทุกข์เพิ่มเติมให้กับตัวเรา นั่นก็คือวางจิตออกมาจากความรักความชังนั่นเอง เห็นไหมว่าเนี่ยแหละเราจึงต้องเวียนว่ายวนเวียนอยู่กับทุกข์ แล้วก็บอกว่าทุกข์ทุกข์ทุกข์เพราะไม่มีกินเพราะทุกข์เพราะแดดเพราะเหนียวหิวกระหายทุกข์เพราะเจ็บเพราะป่วยทุกข์เพราะพลาดพรากจากของรักของชัง ทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงมาจากความพอใจของเราที่มันเกิดขึ้น แม้แต่เราพอใจในตัวเอง เมื่อมีความพอใจในตัวเองแล้ว ความยึดความถือความทุกข์ก็ตามมา มันเป็นอย่างนี้ <laughs> แต่เมื่อเรามีตัวตนแล้วเราบอกไม่พอใจเลยจะฆ่าหรือจะทุบจะฟันมันหรือมันก็ไม่ใช่นะ มันก็เพิ่มทุกข์อีกอย่างเงี้ยเหมือน อัตตกิลมัฏฐานุโยคของนักบวชชีเปลือยในประเทศอินเดีย เขาบอกว่ากายนี่แหละเป็นทุกข์ก็เลยเอากายนี่ไปนอนบนหนามนอนบนตะปูอย่างเงี้ย มันทุกข์เพราะตาเห็นก็เอาทำตาให้บอดมันทุกข์เพราะหูได้ยินก็เอาอะไรมาอุดหูอะไรเงี้ย อ่ามันทุกข์เพราะจมูกหายใจได้กลิ่นก็เอาอะไรมาอุดจมูกหายใจทางปากเงี้ย แต่ว่าถ้าปิดปากก็คงจะตายอะนะ <laughs> แต่เขาก็มีเหมือนกันเอาหัวฝังไปในดินยืนขาเดียวอะไรต่างๆทรมานตน ว่าการทรมานทำให้ตนอย่างนี้แหละมันจะหมดทุกข์หมดจากการเวียนว่ายเกิดตาย แต่ว่าการกระทำอะไรก็ตามที่มันเป็นเรื่องของกายเนี่ยมันมีความทุกข์ทั้งหมดอะ เนี่ยไม่ได้วางจิตเนี่ยออกจากความทุกข์เราก็จึงทุกข์ซ้ำซ้อนเมื่อจิตนี้ทุกข์กายก็ทุกข์ เมื่อกายทุกข์จิตทุกข์ก็มีทุกขติเป็นที่หวังไม่ได้มีสุคติเลยเพราะไม่รู้จักอริยสัจสี่นะเรื่องทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เหตุของความทุกข์คือความอยากความยึดนั่นเอง ละความทุกข์ได้ก็ละตัณหาละความอยากละความยึด เดินตามมรรคมีองค์แปดทำให้เห็นตามความเป็นจริงว่าการเกิดการแก่การเจ็บการตายเป็นทุกข์แล้วจะเกิดจะแก่จะตายไปเพื่ออะไรอีกอย่างเงี้ย เมื่อวางจิตได้ถึงขนาดนี้อันนี้แหละจะพ้นทุกข์นะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะพอเข้าใจในประเด็นที่ เพราะไม่รู้ตามความเป็นจริงเราและพวกเธอทั้งหลายจึงท่องเที่ยวในสังสารวัฏ อันหาที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้จึงพบกับความทุกข์เพราะแก่เพราะเจ็บเพราะตาย เพราะพลัดพรากจากของรักของชอบใจมันเป็นอย่างนี้นะ เมื่อเรารู้จักอย่างนี้ตามความเป็นจริงก็วางจิตออกมา นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า สิ่งใดๆก็ตามถ้าเรายึดถือนั้นเป็นความทุกข์ วางเสียได้ซึ่งความยึดถือนั้นๆ เพราะเห็นโทษเห็นภัยของการเกิดการแก่การเจ็บการตายการยึดแล้วก็วาง นั่นแหละจะได้รับคำตอบคือความเบาพร้อมความเป็นสุขพร้อมความเป็นผู้ มี ภพ อันขาดแล้วนะ ภพอันขาดแล้วก็คือไม่เกิดใหม่แล้วอย่างเงี้ย เมื่อเราไม่เกิดใหม่อันนั้นแหละเรียกว่าพ้นทุกข์ นะ ก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตื่นขึ้นมาวันนี้ออกรายการช้าไปนิดนึง เสียงระฆังตีนะ เป็นสัญญาณที่เตรียมตัวจะออกบิณฑบาตนะ เมื่อตีระฆังทีไรหมาก็หอนนะ ที่หมาหอนเพราะว่ามันทุกข์เพราะว่าเสียงมันดังไปในหูมันมาก มันเจ็บปวดที่หูนะ สุนัขตัวนี้ก็ร้องหอนออกมานะเหตุที่สุนัขมันร้องเพราะเจ็บปวดมากเพราะได้ยินเสียงระฆังนะ มันดังมันเจ็บไปที่หูก็เลยร้องนะ <laughs> นี่แหละโยมสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีถ้ามีหูก็จะมีเสียง ทุกข์ก็จะเกิดอย่างนี้แหละนะ ขอโมทนาก็เจริญพร
อากาศดีว่ะ
<laughs>